กันที่สายของคุณโอ๊คก่อนครับเรื่องของซ้ำซ้อนซ้ำซากครับสวัสดีครับคุณโอ๊ค
ครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณโอ๊คตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนนะ
หน้าโรงแรม
หน้าโรงแรมที่เดิมป่ะ
ที่เดิมครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวยังอยู่อีกเหรอ
ก็ผมต้องมาทุกเดือนครับพี่
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าคุณโอ๊คจะโทรมาเล่าเนี่ยครั้งที่แล้วก็โทรมาจากหน้าโรงแรม
ครับพี่
ครั้งนี้คือไปทำงานก็อยู่หน้าโรงแรมอีก
ก็คือลงมานั่งรอครับข้างล่างมันสงบกว่า
ข้างบนมันไม่สงบเหรอในห้องอ่ะ
เงียบกว่า คือเขาก็คงเปิดโทรทัศน์ นะครับเสียงดัง
วันนี้พักกับใครพักกันกี่คน
เหมือนเดิมครับผมมากับคนขับรถ
โอ้โห
หนึ่งคนครับผม
นะฮะหลายท่านคงจะจำกันได้ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณโอ๊คมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมเนี้ย นะครับแล้วก็ตอนเล่าเรื่องจบเราก็ไปส่งคุณโอ๊คกันนะครับให้เดินขึ้นไปบนโรงแรมนะครับโรงแรมนี้อยู่ที่โคราชถ้าผมจำไม่ผิดถูกไหม
ใช่ครับผม
<laughs> โอ้ยได้บรรยากาศมากเดี๋ยวแล้วป้ายังอยู่ป่ะ
นั่งอยู่ที่ฟอนต์ครับผม
เอาป้ายังนั่งอยู่ที่ฟอนต์นะ
ครับ
แล้ววันนี้ถามหน่อยเจออะไรแปลกๆยัง
ยังไม่เจอหรอกครับพี่ไม่เจอดีกว่าครับ
ไม่เจอ โอเค แค่ถามดูมาคุณโอ๊คมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องที่ไปได้ยินได้ฟังมาจากคุณลุงขับรถท่านหนึ่ง
เรียกเป็นพี่ดีกว่าครับคุณพี่คนขับรถ
เป็นพี่ นะครับเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงคุณโอ๊คเชิญเลยฮะ
ก็คือต้องเกริ่นก่อนว่าหลังจาก คลิปที่แล้วเนี่ย ก็ไปจีบเข้ามา
ครับ
โดนไป2 ขวดครับผม
ฮะคือให้สินบนไป
คือผม ใช่ครับถึงจะเปิดปากออกมาได้
<laughs> ครับ
ครับเริ่มเรื่องเลยนะครับพี่แจ็ค
ได้เลยครับ
เสียงได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับ
ครับผม คือเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณ9 ปีก่อน
ครับ
ครับเกิดอยู่ในภาคเหนือนะฮะ ในถนนเส้นหนึ่งแล้วกันนะครับในเชียงใหม่
ครับ
พอดีว่าพี่คนขับรถเนี่ยครับ ช่วงก่อนอย่างที่เคยบอกว่าเมื่อ8 ปี 9 ปีก่อนเนี่ยแกไม่ได้มาขับอยู่ที่โคราช
ครับ
แกขับอยู่ประจำสายเหนือ ก็คือช่วงนั้นแกก็คงไปกับเซลล์
ครับ
ปกติครับพี่ก็ไปจนถึง เอาเป็นว่า แม่ฮ่องสอนแล้วกันแกก็ไปพักปกติที่โรงแรมแห่งหนึ่งในแม่ฮ่องสอน
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยแกเพิ่งจะเดินทางนะครับไปถึงโรงแรมช่วงประมาณ 3:30 น.ประมาณนี้
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย แกก็ปกติกันครับก็จะไปซื้อเครื่องดื่มมา ฮะพักผ่อนอยู่ในห้อง ส่วนคุณพี่คนขับเนี่ยผมให้ชื่อแทนย่อว่าคุณพี่พอแล้วกัน
ครับ
ครับ แกก็ไปอาบน้ำครับระหว่างนั้น คุณเซลล์ครับที่ไปกับพี่ คนขับเนี่ย
ครับ
ผมให้ชื่อย่อว่าคุณพี่ต่อแล้วกัน ครับแกก็ไปซื้อเครื่องดื่มมาครับนั่งดื่ม ไปสักพักหนึ่ง
ครับ
คุณพี่พอเนี่ยแกก็เลยออกมา แล้วก็ดื่มไปนิดนึง
อืม
ในระหว่างที่กำลัง แต่งตัวอยู่นั้นเนี่ย ก็มีเสียงโทรศัพท์ดัง
ครับ
ครับคุณพี่ ตอเนี่ยที่แกเป็นเซลล์เนี่ยแกก็เลยรับโทรศัพท์
อืม อืมอืม
ปรากฏว่าเป็นหัวหน้าครับโทรมา
ครับ
ก็คือเป็นธุระเรื่องงานว่า พอดีว่าสินค้าที่ส่งมาจากกรุงเทพเนี่ยครับมันไม่สะดวกที่จะ ส่งขึ้นมา ที่
อืม
แม่ฮ่องสอนนี้
ครับ
สินค้ายังตกค้างอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ฉะนั้น มันจึงต้องเป็นธุระของ ทั้งเซลล์และคนขับรถที่จะต้องตีรถกลับ
เพื่อไปเอา
เพื่อที่จะไปนำสิน
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
เพื่อเป็นธุระที่จะไปนำสินค้าตรงนั้นนะครับ
ครับ
เข้ามาส่งลูกค้าและมาขายให้ลูกค้าในอำเภอนั้น
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็ประมาณ5 นาที ก็พี่พอกับพี่ต่อเนี่ยแกก็คุยกันว่า
อืม
งั้นเดี๋ยวเรารีบออกเดินทางแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าภาคเหนือเนี่ย
อืม
การเดินทางในจังหวัด
อืม
อำเภอแม่ฮ่องสอนหรือว่าเชียงใหม่อะไรพวกนี้
ครับ
มันจะเป็นเขา
อืมอืม
แต่ว่าถ้ามันดึกมากเนี่ยมันก็จะเปี่ยวมากและอันตรายมาก
จากแม่ฮ่องสอนมาเชียงใหม่นี่โอ้โหเขาทั้งนั้นเลยฮะโค้งมหาศาลมาก
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เออเออเออ
แกก็เลยกล่าวว่า ขับกันไปสองคนก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่พี่พอเนี่ยแกเป็นคนขับรถ
อืม
แกไวแล้วก็คือแกแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหมครับแกก็เลยรีบไป
ครับ
เตรียมรถเตรียมอะไรเพื่อที่จะออกเดินทางกัน
อืม ครับ
แกก็เลยไปที่รถแล้วก็รอพี่ต่อเนี่ยครับ
อืม
แกก็รอไปประมาณ15 นาทีพี่แจ๊ค
ครับ
ซึ่งมันก็ถามว่านานไหมมันก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่มันจะปกติการแต่งตัว
อ่า
ครับ
ครับ
รอไปประมาณ15 นาที พี่ต่อเนี่ยแกก็วิ่งมาแล้วก็
อืม
ขึ้นรถ สักพักหนึ่งรถก็ออกปกติครับเดินทางไปได้ ช่วงออกเดินทางเนี่ยประมาณ4 โมงกว่า
อ่า
ด้วยเวลานั้นนะครับ การเดินทางเนี่ยมันก็จะปกติว่าเราต้องออกจากอำเภอใช่ไหมครับก่อนที่จะเข้าเส้นทางที่เป็นเขา
ครับ อืม ครับ
ครับ พอขึ้นรถได้เนี่ยออกมาสัก ใกล้ๆจะเข้าเส้นทางที่เป็นเขาแล้วเนี่ย
อืมอืม
พี่ต่อแกเนี่ยก็เงียบๆแล้วแกก็หลับไป
ครับ
ครับส่วนพี่พอเนี่ยแกก็คงเข้าใจครับว่า
อืม
ดื่มมา
ครับ
อาจจะรีบอาจจะง่วงหรือว่าอาจจะ นิดนึงอย่างเงี้ยครับแกก็เลยไม่ว่าอะไร
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ๋อเดินทางไปสัก ช่วงระยะชั่วโมงกว่าๆมันก็6
ครับ
โมงครับมันก็จะเริ่มมืดๆหน่อย
ครับ
พอดีว่าพี่พอเนี่ยเขาปวดปัสสาวะครับพี่
อืม
แกก็เลยต้องอดทนแล้วก็ขับไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะเจอจุดพักรถ
อืม ครับ
ครับทีนี้เนี่ย พี่พอแกขับไปเรื่อยๆเนี่ยแกก็ไปเจอจุดพักรถ
อืม ครับ
ซึ่งอ๋อ เท่าที่ได้ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอุทยาน
อืมอืมอืม
ครับผม
อืม
ของเจ้าหน้าที่นี่แหละแกก็เห็นว่ามีเปิดไฟอยู่มีห้องน้ำแกก็เลยลงไป
ครับ
จากนั้นเนี่ย ขอโทษนี้ครับเจ็บคอ
อืมอืมอืมค่อยๆเล่าฮะ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่แกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยแล้วแกกลับมาที่รถ
ครับ
แต่แกแปลกใจว่าอ่ะพี่ต่อหายไป
อืม อ้าวพี่ต่อไม่ได้นอนอยู่ในรถ
ใช่ครับตอนนี้คือพี่ต่อเนี่ยอยู่ดีก็หายไปจากรถ
อ๋อ อ๋อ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 
แกก็ คิดในแง่ดีครับว่าแกเนี่ยอาจจะไปเข้าห้องน้ำสวนกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยแกก็เลยรอประมาณ10 นาทีได้ครับ
อืมอืม
รู้สึกว่าพี่ต่อเนี่ยแกก็เดินกลับมาเหมือนว่าค่อยๆเดินคอตกกลับมาช้าๆช้าๆเนี่ย
ครับ
พอขึ้นรถ ด้วยความที่แกก็รีบหน่อยแกก็เลยไม่ได้เอะใจถามอะไรเห็นว่าขึ้นรถเรียบร้อยก็ออกเดินทางกันต่อครับ
อืม ครับ
ทีนี้ออกเดินทางไปได้สักครึ่งชั่วโมงครับ
อืม
ประมาณ1 ทุ่มนิดๆที่แกบอก
ครับ
แกเอะใจว่าเส้นทางเนี่ยมันก็จะเริ่มมืดครับเพราะว่าช่วงปี52เนี่ย
อืม
ไฟมันก็ไม่มีปกติครับในเขาในอะไร
ครับ อืม
มันก็จะมืดทีนี้แกก็จะเห็นแค่ไฟหน้ารถ
อืม
ตามปกติของคนที่แกขับรถประจำเนี่ย
ครับ
การขับรถกลางคืนก็จะต้องใช้ความระมัดระวัง
ครับ
แกก็มองกระจกซ้ายกระจกขวาอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพวกรถ6 ล้อใหญ่ๆเนี่ย มันจะมีกระจกกลมอันหนึ่งครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ซึ่งจะส่องไปตรงหน้ารถตัวเอง
ครับ
ครับในระหว่างที่แกขับไปเนี่ยอยู่ดีแกก็ชำเลืองไปมองกระจกใบนี้แหละครับ
กระจกไอ้กลมๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับคือมันจะส่อง
อ่า ครับ
ลงไปตรงป้ายทะเบียนหน้ารถพอดีเลย
ครับครับ
ทีนี้พอแกเหลือบไปเห็นเนี่ยแกก็ต้องตกใจเลยครับพี่
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าอยู่แกเห็นเหมือนศพ ห่อผ้าขาวครับพี่
อ่า
ติดอยู่หน้ารถแก
ครับ
แกด้วยความตกใจ แล้วก็ใช้สติอย่างสูงเลย
อืม
เพราะรถกำลังจะลงเขาแกก็เลยค่อยๆหยุด
ครับ
แล้วก็ดึงเบรกมือแล้วก็รีบลงไปดู
อ่า
สรุปว่ามันไม่มีอะไรเลยครับพี่
ห้า
ทีนี้แกก็ ตุ้มๆต่อมๆแต่ด้วยหน้าที่ที่ต้องทำต่อก็คือต้องขับรถไปขึ้นของ
อ่า ครับ
ครับแกก็เลยขึ้นไปบนรถ
อ่า
แล้วก็ ตั้งสติแล้วก็ออกเดินทางต่อ
ครับ
แล้วแกก็คิดว่าแกคงตาฝาดเพราะว่า
อ่า
ด้วยการที่แกเนี่ยดื่มมานิดนึง
ครับ
ครับผม จากนั้นเนี่ยแกก็เดินทางไปปกติครับ
อืม
ขับคนเดียวส่วนพี่ต่อเนี่ยแกก็ห
ครับ
ลับปกติเลยครับหลับเหมือนคนนั่ง
อาๆๆ
หลับ บนรถอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ พอได้เวลาสักประมาณ สามทุ่มครึ่ง ครับพี่แจ็ค
ครับ
แล้วที่แกดูเวลา แกบอกว่า แกเริ่มเห็นป้ายว่ามันจะเข้าอำเภอนึง
ครับ
ครับ เรื่องอำเภอนี้น่าจะบอกได้มั้งครับพี่เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุอะไร
อืมอืม ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่อง
ใช่ครับก็คือ
อาๆๆได้ครับ
อำเภอปาย
อำเภอปายอา
ทีนี้แกก็ผ่านปายเนี่ยครับแกก็ปกติ
ๆครับ
ทีนี้ด้วยความที่แกก็คง อยากจะหาอะไรดื่ม
อืม
นะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม ในอำเภอเนี่ย
ครับ
แกก็เลยแวะเข้าไปในปั๊ม
อา
ครับ ทีนี้แกก็ลงไป เข้าห้องน้ำอีก
ครับ
แล้วก็เดินไปที่เซเว่นเพื่อซื้อกาแฟหรือว่าซื้อเครื่องดื่มเนี่ยดื่ม
อืม ครับ
ทีนี้กลับมา เนี่ยไม่เจออีกแล้วไม่เจอพี่ต่ออีกแล้วครับ
อืม อ้าวหายไปอีกแล้ว
ใช่ครับหายไปอีกแล้ว
อ้อๆๆๆ
ทีนี้เนี่ยแกก็เลยคิดในใจว่าก็คงไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ปกติ ครับแกก็เลยขับรถ ไปเติมน้ำมันแล้วก็มาจอดรอตรงหน้าเซเว่น
อืม ครับ
ครับ แล้วทีนี้เนี่ยแกก็รอสักประมาณ15 นาทีเหมือนเดิมเลยครับ
อืมอืมๆๆ
พี่ต่อเนี่ยแกก็ค่อยๆเดินกลับมาแล้วก็ขึ้นรถ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่พูดไม่จาเลยนะครับแกก็หลับ
เออ
อีก
ครับ
ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับก็ต้องออกเดินทางทีนี้ก็ออกจากอำเภอปายเนี่ยครับไปตามเส้นทาง
อืม ครับ อา
พอได้ระยะเวลาสัก1 ชั่วโมงประมาณ
ครับ
4 ทุ่มเนี่ยพี่
ครับ
คือแกเริ่มขับไปตามทางเนี่ยแกก็อาจจะเริ่มแบบมันเปิดแอร์เย็นตามมันก็จะสลึมสลือนิดนึง
ครับ
ครับแกก็เลยต้องตั้งสติค่อยๆขับไป ระหว่างนั้นนะครับแกเห็นว่ามีไฟ
อาๆ
สูง ครับสาดมาตาม น่าจะเป็นไหล่เขา
ครับ
ก็คือเหมือนมีรถขับมาตามเส้นทางเลยครับพี่แต่พอแกเปิดไฟสูงเนี่ยไฟมันก็จะสว่างมาตามเขา
อืม ครับ
ครับ แกก็เลยเปิดไฟ ขอทางเอาไว้เพื่อให้รู้ว่า
อืม
รถแกเนี่ยเป็นรถใหญ่แล้วก็
ครับ
ไม่ได้ใช้ความเร็วมาก
ครับ
แกก็ขับ ไปเรื่อยๆครับปกติจากนั้นเนี่ยแกก็เห็นว่า
อาๆ
รถเนี่ยที่กำลังตามหลังมาเนี่ยต๊อปไฟเพื่อจะเลี้ยวขวาแซง
อา อาๆๆ
จากนั้นเนี่ยแกก็ไม่ได้คิดอะไรครับรถตู้คันนั้นน่ะก็แซงออกไป
อา ครับ
แต่ยังไม่ทันที่จะพ้นสายตาในระยะ50 เมตรเลยครับพี่แจ็ค
ครับครับ
พี่เขาเห็นว่ารถตู้คันนั้นนะครับ เสียหลักตกเหว
อา อุ๊ยอา
ใช่ครับพี่ก็คือเสียหลักแล้วก็ตกเหวลงไปเลย
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่แกบอกก็คือแกได้ยินเสียงว่ารถมันคว่ำแล้วมัน
เออ
กลิ้งลงไปข้างล่างเนี่ยครับ
อา
มันตีกับต้นไม้เสียงดังมาก
ครับ
ด้วยตอนนั้นเนี่ยแกก็เลยตั้งสติ แล้วแกก็ค่อยๆ ขับรถไปในจุดนั้นแล้วก็ไปจอดครับ
อา ครับ
แต่ด้วยณเวลานั้นนะครับการที่แกอยู่ในเขาเนี่ยแกไม่สามารถโทรแจ้ง
อา
ไม่เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่มีสัญญาณเลย
ครับครับ
ครับ ส่วนแกก็เลยรีบขึ้นรถมาเพื่อกะจะ เดินทางต่อเพื่อให้เจอหมู่บ้านหรือให้เจอ จุดที่เป็นชุมชนเนี่ยเพื่อจะมีสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย
อืม ครับ
จะได้โทรแจ้ง กู้ภัยหรือว่าตำรวจได้ ทีนี้เนี่ยแกก็เดินทางปกติครับรีบขับออกไป
อา
สักประมาณ10 นาทีครับแกก็เจอหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่ครับ
อา
เป็นเหมือนชาวบ้านที่เขามาปลูกบ้านตามไหล่เขาธรรมดา
ครับ
ครับติดกับอุทยานของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เป็นป้อมเนี่ยครับอยู่
อาๆ
แกก็เลยรีบลงไปแล้วจากนั้นนะมันก็มีสัญญาณแกก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ครับ อืม
ตำรวจก็รับแจ้งบอกว่าอ๋อณจุดนี้ใช่ไหมเดี๋ยว จะเข้าไปเซอร์เวย์ดูนะ
อืมๆ
แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้ง พวกกู้ภัยให้
ครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากแจ้งเสร็จเนี่ยแกก็ตั้งสติครับแล้วก็ด้วยความที่แกไม่เคยเห็นอะไรจะ
อืม ครับ
สักพักหนึ่งแกกำลังจะเดินกลับมาที่รถ
อืม
แกก็เห็นว่ามีลุงคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินอยู่ข้างบ้าน ตรงป้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ
อาๆๆ
แกเดินออกมา พี่พอเนี่ยแกก็เลยเดินไปหาลุงแล้วก็แจ้งให้ลุงทราบว่าที่วิ่งผ่านมาประมาณ
ครับ
7-8 โลเนี่ย
อา
มีอุบัติเหตุรถตู้ตกเขาอยู่นะ
ครับ
แจ้งตำรวจไปแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วอะไรอย่างนี้
ครับครับ
แต่ลุงแกก็เลยตกใจแกถามว่า
อา
เอ็งไปเจอที่ไหน
อา
พี่เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยครับในช่วงประมาณ10 กิโลที่
อืมๆ
ผมวิ่งผ่านมามันจะมีโค้งหักศอก
ครับ
ที่เป็นทางลงเขาอยู่
อา
แต่ลุงแกก็ตกใจครับแล้วเขาพูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่ม
อา
เอ็งเห็นที่ไหน
อา
บอกว่าตรงนั้นแหละลุง
ครับ
ประมาณ10 โลแกก็บอกว่าเอ็งตาฝาดแล้ว
อา อา
ไอ้รถตู้เนี่ยมันเคยตก
เฮ้ย
ตรงนั้นจริงแต่มันผ่านมาเกือบ2
อา
เดือนแล้ว
ครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตประมาณ9 ศพ
อา
ครับ ด้วยความที่แกก็ ตกใจแล้วก็ตะลึงแต่แกก็พยายามไม่เชื่อครับเพราะว่า
อา เออๆมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่แกเห็นก็ได้ไง
แก ใช่ครับเพราะแกเห็นกับตา
ครับครับ อืมๆ
ทีนี้แกก็ยืนคุยกับลุงบอกว่าลุงมันจริงๆนะ
ครับ
ผมเห็นมากับตานะผมยืนยันนี่ผมแจ้งตำรวจไปแล้วแจ้ง
อืม
กู้ภัยไปแล้ว
ครับ
ลุงเขาบอกว่า แล้วเอ็งมาทำอะไรแถวนี้
อืมอืม
ค่ำกลางคืนในเขาขับรถมาดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยมัน
ครับ
ไม่ปลอดภัยมันไม่ดี
อา
เขาก็เตือนมา ด้วยพี่พอแกก็อธิบายไปว่ามันเป็นงาน
อา
คือต้อง มีหน้าที่ขับรถกลับมาเพื่อเอาของ
ๆครับ ครับ
แต่นั้นแกก็ตั้งสติได้แกก็เลยกลับไปขับรถเหมือนเดิมครับพี่ก็คือต้องทำหน้าที่เดิม
อาๆ ครับ
ครับทีนี้เนี่ยแกก็ขับรถไปตามปกติเลยครับ
อา
เพื่อที่จะ เดินทางไปให้ถึงจุดหมาย
ๆครับ
จากนั้นเนี่ยแกก็ไปเจอป้าย บอกระยะ ว่าอีกประมาณ30 โลประมาณนี้ครับมันจะเริ่มเข้าชานเมืองเชียงใหม่
อืมๆ ครับ
ก็คือออกจากเส้นทางบนเขา
อาๆครับ
แกก็ขับไปเรื่อยๆครับทีนี้ ในระยะเส้นทางเนี้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ครับผมมันก็จะไป สุดอีกทีตอนเวลา 5 ทุ่มก็คือออกจากเขาแล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยตามปกติของคนที่เขาขับรถมาเหนื่อยๆเจอแอร์แล้วมันก็จะง่วงๆหน่อยแกก็เลยต้องหาแวะปั๊มเพื่อที่จะล้างหน้าล้างตา
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คของขึ้นของที่ขนส่งอีกที
อาๆ
ครับทีนี้แกก็เลยแวะปั๊มปั๊มหนึ่งครับ
ครับ
ครับในชานเมืองเชียงใหม่นั่นแหละ
อา
ทีนี้เนี่ย แกก็เหมือนเดิมครับจอดรถไว้ตรงหน้ารู้สึกจะเป็นมินิมาร์ท
อา อา
ธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ลงไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา
ครับ
ทีนี้กลับมา
อา
ไม่เจอพี่ต่ออีกแล้วครับ
อืม
พี่ต่อหายไปอีกแล้ว
อืม มันลุ้นตรงนี้แหละอืมๆๆๆ
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่แกคิดว่าก็คงลงไปซื้ออะไร
ครับ
ก็ลงไปเข้าห้องน้ำอีกเหมือนเดิม
อา
แกก็ ขึ้นไปนั่งรอที่รถครับ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเวลามันเนิ่นนานไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับพี่
อาๆๆ
แกก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะ
มันนานไปนะครึ่งชั่วโมงอะเออๆๆ
ใช่มันนานไป แล้วก็อาจจะ ยังมึนอยู่ยังเมาอยู่ไปนั่งหลับที่ไหนหรือเปล่า
ครับ
แกก็เลยออก ลงไปจากรถครับแล้วไปเดินไล่ดูข้างห้องน้ำ
อา ครับ
ไปไล่ดูแถวแถวมินิมาร์ทก็ไม่มี
อา
แกก็ยังเอะใจอยู่กำลังกะว่าจะโทรตาม
ครับ
พี่ต่อเนี่ย
อา
เผื่อโทรศัพท์อยู่กับตัว
ครับ
พอแกนั่งปุ๊บ
เออ
แกก็เลยกะจะโทร
เออ
ในขณะนั้นครับ มีเด็กปั๊มคนหนึ่งเดินผ่านมา
ครับ ครับๆ
ก็ถามว่าพี่มาทำอะไรครับกลางค่ำกลางคืน
อา
เด็กปั๊มก็ถามประมาณนี้ครับพี่แกก็เลยบอกว่าอ๋อ
ครับ
พอดีพี่มาทำงาน
อืม
พี่แวะเข้าน้ำตอนนี้
ครับ
เซลล์ที่มากับพี่เนี่ยหายไป
อืม
เด็กปั๊มคนนี้ก็สวนเลยพี่
อืม
บอกว่า ผมยืนอยู่ตรงหน้าตู้เก็บเงิน
อา
ในปั๊มเนี่ย
ครับ
ผมเห็นพี่เลี้ยวรถเข้ามา ผมเห็นพี่ขับมาคนเดียวนะ
เฮ้ยโอ้โฮขนลุก เฮ้ย
เขาก็เถียงไปว่า
อา อา
ไอ้หนุ่มเองจะมาหลอกพี่ทำไม
ครับ
พี่เนี่ยขับมาจากเชียงไอ้แม่ฮ่องสอนเลยนะ
อา
อย่ามาหลอกพี่
ๆครับ
แกก็บอกไอ้เด็กคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่ได้หลอกครับพี่ผมเห็นพี่ขับมาคนเดียว
อา เออ
ก็ผมเห็นพี่ลงจากรถคนเดียว
ครับ
ผมก็คิดในใจว่า สงสัยมาเข้าห้องน้ำมาซื้อของ
ครับ
นี่พอดีผมจะเดินเข้าห้องน้ำผมเลยเดินมา สักพักเดียวเองพี่ไม่ถึง5 นาที แกกำลัง จะกดโทรหาเบอร์ของพี่เซลล์คนพี่เซลล์ที่ชื่อต่อเนี่ยครับ
อา อา
เพื่อที่จะโทรตาม
ครับ
อยู่ดีเบอร์โรงแรมโทรสวนกลับมาสิ
อา
โทรสวนกลับมาแล้วถามว่าพี่พอพี่อยู่ไหน
อา
ด้วยความที่แบบว่าพนักงานเนี่ย พักกันทุกๆเดือนเนี่ยจะรู้จักกันดีแล้วก็สนิทกัน
อื ม ครับ
ครับ ทีนี้แหละแกก็ถามว่าพี่พอพี่อยู่ไหน
อืม
บอกว่าอ๋อตอนนี้พี่อยู่เชียงใหม่แล้ว
อา
พี่กลับมาเอาของ
ครับ
พนักงานก็บอกว่า พี่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
อา
พี่พอก็เลยถามสวนไปว่าเกิดอะไรขึ้น
อา
พอดีว่าหนูอ่ะ เห็นว่า ห้องเนี่ยห้องพี่เนี่ยมันเปิดไฟไว้แล้วประตูมันแง้มเอาไว้ทั้งที่ห้องอื่นรอบข้างเนี่ยเขาปิดไฟหมดแล้ว
เออ เออ ครับ
ผมคิดว่าพี่เนี่ย ดื่ม จนหลับแล้วก็
อา
ไม่ได้ปิดไม่ได้ล็อกห้อง
ครับ
หนูจึงเดินไปดู พี่แจ็คคิดว่าเขาเจออะไรครับ
ไม่รู้เล่าเลยเล่าเลย เล่าเลย
สิ่งที่น้องพนักงานคนนั้นเจอก็คือพี่ต่อครับ
อา
นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่บนเตียง
อี <laughs> เดี๋ยว พี่ต่อ
ใช่ครับ
ตายเหรอ
เสียชีวิตเลยครับเขาคว่ำหน้า อ้าปากค้างแล้วก็ หัวนี่ปูดบุบลงไปเลยพี่
โอ้ยเป็นไรอะ
ก็คือ หลังจากเรื่องนี้ครับผมก็สอบถามเขาแกก็บอกว่า
เออ
หลังจากที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่มาชันสูตรหรือว่าดูศพเนี่ย
เออ ครับ
ปรากฏว่าแกเนี่ยดื่ม
เออ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยครับเหมือนว่ารีบดื่ม
เออๆ อา
จนกระทั่งแกติดคอ
ครับ
จากนั้นการที่ติดคอเนี่ยครับมันเหมือนว่าไปอุดตันทางเดินหายใจ
อา อา
แล้วก็เหมือนสะอึกแล้ว
โอ้ย
มันวูบอะพี่
โอ้เออ
แล้วหัวแกเนี่ยลงไปฟาดกับ ท้ายเตียง
เออ
แล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นเลย
คือหมายถึงว่า คือรีบดื่มเพื่อจะรีบออกไปทำงาน
ใช่ครับเหมือนว่าแก
เสียดายไอ้ของเอ๊ยเออๆๆ ครับ อือฮึ
ทีนี้พี่พอแกก็ไม่เชื่อครับ
อ่า
แกไม่เชื่อพอดีว่าแกเจอเบอร์พี่เซลล์พี่ต่อพอดี
ครับ
แกเลยวางปุ๊บแล้วแกรีบโทรสวนกลับไปเลย
อ่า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 
ปรากฏว่าประมาณนาทีหนึ่งครับ
อ่า
ไอ้พนักงานคนนั้นรับสาย
อ่า
ก็คือรับสายเครื่องของพี่ต่อครับแต่อยู่ที่โรงแรม
อ่า ครับ
ทีนี้ก็ยืนยันได้แล้วว่า มันใช่แน่ๆมัน
อ่า
จริงแน่ๆ
ครับ
และแกก็นั่งสงสัย แบบว่าปวดหัวน้ำตาไหลเลย
อ่า ครับ
ก็คือแกสงสัยว่าแล้วใครที่นั่งมากับแกตลอดทาง
ไม่ ไม่ต้องสงสัยแล้วแกมากับใคร เฮ้ยน่ากลัว คือน่าจะเป็นการสำลักมากกว่าผมว่าไม่น่าใช่ติดคอหรอกคือรีบดื่มแล้วก็อาจจะสำลักแล้วมันก็คงแบบโอ้โหมันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันบาดคออยู่แล้วไง
ใช่ครับประมาณนั้น ครับ ครับพี่
โอ้โหแกอาจจะวูบโอ้โหหัวฟาดตายเลยอะฮะ
ครับก็คือเหมือนว่าแกวูบไปแล้วคงไม่ได้ดู
โอ้ โอ้ โอ้
ดีแกคงหัวไปฟาดแล้วเหมือนว่าสลบ
ครับ ครับ
แล้วก็คือเหมือนว่ามันบุบเข้าไปเนี่ย
เออ
กระทบกระเทือนสมองแล้วก็มีเลือดคั่ง
อ่า ครับครับ
ประมาณนี้ครับพี่
โอ้ยสงสารพี่ต่อจังเลยขับรถมากับใครวะ
ซึ่งเรื่องเนี้ยครับเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แกเนี่ย
เออ
ต้องย้ายเขต
ครับ
ขับที่โคราช
อืมจากตรงนั้นก็คือไม่กล้าขับเส้นนั้นแล้ว
ใช่ครับก็คือ
อ่า
ไม่เชิงว่าไม่กล้าขับครับพี่แต่ทุกเดือนต้องไปพักที่นี่แหละ
อืมอืม โอ้ไม่ไหวนะ
แล้วก็ถนนเส้นนี้แหละที่ต้องวิ่งไปวิ่งกลับ
เออ
ถ้าแกต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วแกคิดว่า
ครับ
เซลล์คนเนี้ยสนิทกับแกด้วยคอดื่มเหมือนกันด้วย
ครับ ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะ มา
อ่า
เจอกันเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
โอ้
เรื่องนี้อาจจะไม่น่ากลัวมากนะครับพี่
อ่าเฮ้ยน่ากลัว น่ากลัว คือต้องบอกคุณผู้ฟัง
คือเป็นเรื่อง ที่ผมไปจีบเข้ามา
คือต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับบางท่านอาจจะไม่เข้าใจคือเรื่องนี้มันไม่เป็นเรื่องประสบการณ์ตรงของคุณโอ๊คนะครับคุณโอ๊คเนี่ยไปฟัง คุณพี่ท่านหนึ่งคุณพี่คนนี้พี่ตอเนี่ยเล่ามาให้ฟังอีกทีนึง
พี่พอครับพี่พอ
แล้ว พี่พอขออภัยพี่พอเล่ามาให้ฟังอีกทีนึงแล้วปรากฏว่าคุณโอ๊คก็ต้องมาเรียบเรียงเรื่องแล้วก็มาเล่าให้เราฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนรายการจริงๆเนี่ยเราเคยคุยกันและเคยบอกกันว่าใจเย็นๆในการฟังไม่ต้องหัวร้อน แต่ละคนมีวิธีการเล่าไม่เหมือนกันแล้วผลสุดท้ายเรื่องนี้เฮ้ยน่ากลัว คุณโอ๊คน่ากลัว
ครับพี่
แต่ทุกวันนี้ตัวของพี่ต่อไอพี่พอยังขับรถอยู่ไหม
ก็คือยังขับรถอยู่กับผมครับ
<laughs> หมายถึงว่าคนที่นอนอยู่บนห้องนั่นคือ
ใช่ครับพี่พอครับพี่
เหรอ
ก็ผมถึงได้บอกพี่ว่าผมไปจีบมาให้แล้วเสียไป2 ขวด
ครับ
ครับประมาณนี้ครับพี่
อ๋อเดี๋ยวนะที่ไปนอนอยู่โรงแรมนะตอนนี้นอนห้องเดิมนะวันนั้นที่คุณโอ๊คโทรมาเล่าป่ะ
แล้วนี่ ใช่ครับผม
มันย้ายห้องไม่ได้เลยใช่ไหมต้องนอนห้องเดิม
คือ ผมก็ชินนะพี่ด้วยความที่ผมไม่เจอ ก็ดีแล้ว
แต่ไอห้องข้างๆมันมีเป็นห้องปิดตายนะ
มัน ก็อยู่ได้นะครับพี่
เออ เออโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวเรื่องเนี้ยนะฮะหมายถึงอ๋อโอเคคือไม่อยากไปเล่าข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวพอเล่าไปแล้วเดี๋ยวพี่พอเขาก็เป็นเจ้าของเรื่องอะนะฮะ
ใช่ครับ
เขาอยู่ข้างบนด้วย แล้วตอนนี้แกหลับไปยังไม่รู้
ก็ คือต้องบอกพี่แจ็คอย่างนี้ครับ ทุกวันเนี้ยที่แกดื่มแล้วก็หลับดื่มแล้วก็หลับ เพื่อที่จะทำให้ไม่ต้องนึกถึงอะไรแบบนี้
เพราะแบบนี้เข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหเฮ้ย โอ้หักมุม ตอนแรกผมคิดว่า ตอนแรกที่ผมคิดนะที่ฟังเรื่องนี้นะผมแค่คิดว่า ผมรู้แล้วแหละว่าพี่พอเนี่ยขับรถมาคนเดียว แล้วก็ลืมพี่ต่อไว้ที่โรงแรม แล้วก็คงเดี๋ยวคงจะมาแบบเอ้ยโทรหากันนะอยู่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้โอ้แต่หนักไปกว่านั้นพี่ต่อตายนะฮะ โอ้เฮ้ยน่ากลัวอันนี้น่ากลัวน่ากลัวมากนะฮะอ่ะได้ฮะคุณโอ๊คนั่นคือ เรื่องของซ้ำซ้อนซ้ำซากพี่ต่อแกไปเจออะไรมาบ้างไอพี่พอไปเจออะไรมาบ้างก็ไม่รู้ต้องบอกเลยว่าโอ้หนักมากไอ้รถตู้ที่ตกเหวเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือว่าเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ที่แน่ๆเนี่ย
จะสอบถามพี่แจ็คว่า
ฮะ
วันนี้มีบริการส่งถึงห้องไหมครับ
ผมว่าถ้าอย่างเงี้ยสบายใจแล้วคุณโอ๊ค ถ้าคุณโอ๊คบอกไม่กลัวนะชิวๆสบายใจแล้ว
ครับ กะจะถามพี่แจ็คอยู่เพราะว่าค้างพี่แจ็คไว้ว่าจะส่งรูปไปให้
ฮะ ได้ฮะส่งมาทาง inbox page ก็ได้
หรือว่าจะตอนนี้ผมมีไลน์
ฮะ
พี่บัตรอยู่
ได้ ส่งมา ที่ไลน์พี่บัตรก็ได้
ให้ผมไลฟ์สดเลยไหมครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับส่งมาที่ไลน์พี่บัตรก็ได้รูปนะครับเพราะว่าคราวที่แล้ว
โอเคครับพี่
เราทราบบรรยากาศข้างบนแล้วก็คุณโอ๊คชิลกับที่นี่แล้ว
ครับ
นะครับเอาแบบแค่ครั้งเดียวให้มันรู้สึก ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปพร้อมกันอีกเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนเดิม
ครับพี่
นะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆคุณโอ๊คที่มาเล่าเรื่องนี้ให้เราได้ฟัง
ก็ ขอโทษสำหรับผู้ฟังด้วยนะครับถ้าติดขัด
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากเราฟังเข้ามาอีกทีนึงก็ต้องมาเรียบเรียงให้เล่าให้ฟังกันใหม่
ครับผม
นะได้ครับคุณโอ๊คยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เดินทางไปทำงานที่ไหนเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆที่เลยนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่แจ็ค
ได้ฮะขอบพระคุณมากๆครับคุณโอ๊คครับ
ครับ birthday สถานีด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยฝากติดตามรายการด้วยนะ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ